คุณหมอยง ภู่วรวรรณนะครับราชบัณฑิตและหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ ก็ได้โพสต์ในวันนี้คุณเอ นะ บอกว่าอย่างนี้นะการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 เพิ่งเริ่มต้นสิ่งที่ควรรู้มีดังนี้ นะ
ค่ะ
1การระบาดเพิ่งเริ่มต้นนะที่คุณเอว่ามานะและจะเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเดือนเลือกตั้งเดือนหน้าเนี่ยนะ <laughs> ไปถึงจุดสูงสุดเดือนมิถุนายน และจะไปลดลงในเดือนกันยายนตามฤดูกาลของโรคทางเดินหายใจ 2 ทำไมต้องเริ่มสูงกลางเดือนพฤษภา 2.1 เป็นฤดูฝน 2.2 นักเรียนเปิดเทอม นักเรียนเป็นผู้แพร่กระจายที่ดี 2.3 เป็นแล้วเมื่อปีที่แล้วปีนี้มีโอกาสเป็นได้อีก 3 สายพันธุ์ของไวรัสมีการเปลี่ยนแปลง จากรูปการศึกษาสายพันธุ์ในประเทศไทยของศูนย์ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาสายพันธุ์จะเป็น โอมิครอน BA.2.75 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น XBB.1.5 ในเดือนมีนาคมและกำลังจะเปลี่ยนเป็น XBB.1.16 หลังจากนั้นอีกไม่นาน อย่างไรก็ตามก็ยังอยู่ในตระกูล XBB 4 ทำไมต้องเป็นสายพันธุ์ดาวดวงแก้วนี่คุณเอ
อืม
คุณหมอบอกว่าสายพันธุ์ BA.2.75 ระบาดในอเมริกาเมื่อปีที่แล้วประเทศไทยตามหลังอเมริกา ในอเมริกาจากสายพันธุ์ BA.2.75 เปลี่ยนเป็น BQ.1.1 แล้วจึงมาเป็น XBB.1.5 วงเล็บสายพันธุ์นี้คือ
คราเคน
คราเคนปลาหมึกยักษ์ที่คอยจุ่มเรือทะเล
อืม
รู้จักไหม
เพิ่งรู้จักเนี่ย
เดือนที่ผ่านมามีสายพันธุ์ใหม่ที่มีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำแหน่งในหนามแหลมเกิดขึ้นที่อินเดียคือสายพันธุ์ XBB เช่นเดียวกันเรียกว่า XBB.1.16 หรือสายพันธุ์ดาวดวงแก้ว ในแพร่กระจายได้เร็วกว่า XBB.1.5 ประมาณ 1.2 เท่า และก็ระบาดอย่างรวดเร็วมากกว่า 20 ประเทศแล้ว ประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นสายพันธุ์ดาวดวงแก้ว มาแทนที่สายพันธุ์ปลาหมึกยักษ์
อืม ค่ะ
คราเคนนะอย่างแน่นอน 5. ความรุนแรงของสายพันธุ์ดาวดวงแก้วหรือ XBB.1.16 จากอินเดียไม่ได้รุนแรงไปกว่าสายพันธุ์เดิมแต่แพร่ระบาดง่าย เมื่อมีผู้ป่วยจำนวนมากก็ต้องพบผู้ป่วยอาการมากเป็นอัตราส่วนปกติ มีอาการบางอย่างแตกต่างไปบ้างเช่นตาแดงในเด็ก
ค่ะ
อย่างนี้ ทีนี้อีกนิดหนึ่งนะโอ้ยาวเหมือนกันนะคุณเอ 6. การดูแลรักษายังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจะเฝ้าระวังอันตราย ในกลุ่มเสี่ยง608และก็เด็กเล็กอายุน้อยกว่า12อายุน้อยกว่า2ปี
อืม